สวัสดีครับ ใน episode นี้นะครับ ผมมีสาระดีๆนะครับ มาฝากเพื่อนๆอีกแล้วนะครับ อยู่ดีๆผมก็นั่งนึกนะครับว่า เอ๊ะถ้าเรามีความคิดว่าเราจะหาข้อมูลแล้วทำให้ข้อมูลที่เราหาเนี่ยเป็นตาราง มันจะได้ไหมนะ ที่สำคัญก็คือตัว ChatGPT นะครับที่เราได้ยินชื่อว่าเก่งนักเก่งหนาเนี่ย มันจะทำให้เราได้หรือเปล่านะครับ วันนี้ผมจะไปพิสูจน์ดูนะครับ ก็เดี๋ยวเราไปดูกันเลยครับ
Run dialog, type the name of a D W W W desktop untitled Google Google
ผม เข้าไปที่ Google นะครับ แล้วก็search คำว่า ChatGPT นะครับ
สระแอ
Expand
แป๊บหนึ่งนะครับ
สระ
เปลี่ยนภาษา
English United States CHATGPT.
Enter ไปครับ
Chat Google Search this main landmark clickable search results heading level clickable introducing chat G visited link OpenAI visited link heading level 3 introducing
นะครับเข้าไปนะครับ introduce นะครับ
landmark introduce
แล้วก็กด
chat.openai.com visited link no next visited link quick links list with two items try chat GPT
try ChatGPT นะครับ
HTT main landmark send a message edit multi-line blank.
โอเค อันนี้ผมล็อกอินไว้เรียบร้อยแล้วนะครับ เดี๋ยวผมจะลองสมมุติว่าผมอยากทราบนะครับ จังหวัดแล้วก็สถานที่ท่องเที่ยวที่สำคัญสำคัญในประเทศไทยเนี่ย มันมีอะไรบ้างนะครับ เดี๋ยวผมจะลองค้นหาดูนะครับ จังหวัด
0 Y Y 0
เปลี่ยนก่อนนะ
Thai Thailand Thai Kedmani.
ผม search นะครับ
จอไม้หันอากาศนอหอวอไม้หันอากาศดอ
และ
สระแอลอสระอะ
สถานที่นะครับ
สอทอสระอานอทอสระเอ
ท่องเที่ยว
ทอเอปอนอสระทอสระเอยอวอ
ในประเทศไทย
ไม้หวนนออรอสระอะสระเอทอสุไม้มาทอยอ
นะครับ
Space.
และทำ
สระแอลอสระอะทอสระอัง
เป็น
สระเออไม้ไต่กูนอ
ตารางนะครับ
ตอสระอารอสระอานอ
ลองดูนะครับ Enter ไปปุ๊บนะครับ เดี๋ยวผม NVDA
Numlock on, numlock off.
Space Bar นะครับ เลื่อนลูกศรขึ้นไป
Out of table,
จังหวัด
เฮ้ยเปลี่ยนได้แล้ว
row 1 column out of table, graphic chat GPT.
นี่คือตารางของบางจังหวัดและสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย
นะครับ เดี๋ยวลองลงมานะครับ
Table with 4 rows and 2 columns, row 1 column 1.
จังหวัด
เฮ้ย มีด้วยนะครับ สร้างตารางให้ได้ด้วยนะครับ อันนี้มีจังหวัดนะ เดี๋ยวผมจะใช้ Control Alternate ลูกศรซ้ายขวานะครับ อ่านตัวคอลัมน์ก่อน
Edge of table.
จังหวัด
นะครับ
Column 2.
สถานที่ท่องเที่ยว
นี่เห็นไหม
Edge of table.
สถานที่ท่องเที่ยว
ก็จะมีจังหวัดและสถานที่ท่องเที่ยวนะ ครับเดี๋ยว
Column 1.
จังหวัด
ผมลองดู
Row 2.
กรุงเทพมหานคร
นะครับ ลองดูนะ
สถานที่ท่องเที่ยว
Column 2.
วัดพระแก้ว พระบรมมหาราชวัง ถนนคนเดินสาทร สวนลุมพินี
นะ
จังหวัด
Row 3.
เชียงใหม่ สถานที่ท่องเที่ยว
Column 2.
วัดพระสิงห์ ดอยสุเทพ วัดพระธาตุดอยสุเทพ ถนนคนเดินช้างม่วง จังหวัด
Row 4.
ภูเก็ต สถานที่ท่องเที่ยว
Column 2.
หาดป่าตอง หาดกรน หาดพัทยา ตลาดน้ำชลบุรี
เฮ้ย
จังหวัด
Row 5.
ชลบุรี
ทำได้ด้วยนะครับ
สถานที่ท่องเที่ยว
Column 2.
พัทยา เกาะล้าน น้ำตกแหลมสิงห์ บางแสน จังหวัด
Column 1.
ชล
Row 6.
กระบี่
Row 7.
กาญจน
ลองดูกระบี่สิ
Row 6.
กระบี่
มีอะไรนะ
สถานที่ท่องเที่ยว
Column 2.
หาดในเขา หมู่เกาะภูเก็ต แหลมทอง สวนเขานางนอน
โอ้ย ยอดเยี่ยมเลยครับ สามารถค้นหาข้อมูลแล้วก็ทำเป็นตารางให้เราได้ด้วยนะครับ
จังหวัด
Row 10.
สุราษฎร์ธานี
Row 11.
เพชรบุรีเพชรบุรี
Edge of table.
โอเคในเพชรบุรีเดี๋ยวผมลง
สถานที่ท่องเที่ยว
Column 2.
อุทยานแห่งชาติเขาค้อน้ำตกห้วยน้ำใสวัดถ้ำสิงขร
นะครับโอเคเดี๋ยวผมลองเลื่อนลูกศรลงมาอีก
Out of button, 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 regenerate button, continue generating.
ลองเลือก continue generate ดูครับ เมื่อกี้มันมี 10 ลำดับนะครับ
Button on send a message out of edit
โปรด
Table with 11 rows and 2 columns, row 11.
สถานที่ท่องเที่ยว
Column 2.
อุทยานแห่งจังหวัด
Column 1.
เพชรบุรี
Edge of table.
เพชร
Row 10.
สุราษฎร์ธานี
Row 11.
เพชรบุรี สถานที่ท่องเที่ยว
Column 2.
อุทยานแห่งชาติเขาค้อน้ำตกห้วยน้ำใสวัดถ้ำสิงขร จังหวัด
Column 1.
เพชรบุรี
Edge of table.
เพชรสถานที่ท่อง
Out of
มีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมากมายที่คุณสามารถสำรวจได้ในประเทศไทย
Button. Button, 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 regenerate response, button, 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 button.
มีสถานที่ท่องเที่ยวโปรดทราบว่านี่เป็นเพียงตัวอย่างเล็กๆของจังหวัดและสถานที่ท่องเที่ยวในประเทศไทย
นะครับ
Table with 11 rows and 2 columns, row 11.
โอ้ตอน นี้นะครับมันก็จะ
สถานที่ท่องเที่ยว
Column out of table.
generate ให้เรานะครับ
โปรดทราบมีสถานที่ท่องเที่ยวอีกมาก
Button, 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 send a message out of edit button unavailable click.
เฮ้ยทำได้ด้วยนะครับทำได้ด้วยลองท่านผู้ชมลองนำเอาเทคนิคตัวนี้นะครับลองไปประยุกต์ใช้กับงานของทุกท่านดูนะครับอาจจะเป็นข้อมูลนะครับที่หาข้อมูลอะไรสักอย่างนะครับแล้วก็ให้มันสร้างตารางไว้ให้เรานะครับลองเอาไปใช้ดูนะครับเป็นประโยชน์มากๆเลยครับท่านผู้ชม ลองอันนี้นะครับเป็นตัวอย่างเฉยๆนะครับตัวอย่างเฉยๆที่ผม ลอง คิดขึ้นมาแล้วก็ลองให้ ChatGPT มันทำ นะครับโอเคครับทำได้เก่งจริงๆนะครับแล้วพบกันใหม่ในโอกาสหน้าครับวันนี้สวัสดีครับ
ถ้าชอบวิดีโอนี้กดถูกใจ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้พวกเรา และกดกระดิ่งเพื่อติดตามสาระความรู้ใหม่ๆจากพวกเราด้วยนะคะ